ยังจำกันได้ไหม
เมื่อวานสอนบีบีเต้นนะมันเต้นดีขึ้นเยอะเลยพี่
ก็มาดีเอาใกล้ๆจะแสดงเงี้ยครูใจหายใจคว่ำ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
อ้าวพิมพ์
คุณพิมพ์มาทำไมครับ คุณพิมพ์ดีขึ้นแล้วเหรอครับ
คะ
ก็คุณพิมพ์ไม่สบายไม่ใช่เหรอครับ
คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันไม่สบาย
ผมเห็นคุณพิมพ์หน้าซีดๆนะครับ
เมื่อวานนี้คุณอยู่ไหนอะ
เมื่อวานครูพัดเขาอยู่คุยงานบ้านผมทั้งวันเลยครับพี่พิมพ์
ครับ
เข้าไปข้างในกันก่อนเถอะเห็นว่าเด็กๆเริ่มซ้อมกันแล้ว
ครับ ผมช่วยครับ เชิญครับ
ตื่นนอนแต่เช้าก็เอากระเป๋าสะพายบนบ่าก็คงต้องไปข้างหน้าไปตามดอกไม้ว่าหายไปไหน ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ต้องมีลับลมคมในทำไมถึงไปไม่ลาสักคำเปิดประตูไปดูถนนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครคนอื่นก็มาก็ไปไม่รู้ไม่ชี้ ยิ่งตกกลางคืนยิ่งอ่อนยิ่งลายิ่งริบยิ่งรีก็คงต้องยอมสักทีจะตามเท่าไรก็คงไม่เจอ
อยากยืนหน้า ไฟจะได้ส่องถึงละปิ่น ยากเลยนะ เพราะว่าส่องยังไงก็คงไม่เห็นตัวจริงของเธอหรอก
พี่กาย
เธอโกรธที่ฉันพูดเรื่องจริงเหรอปิ่น ความจริงเธอควรจะโกรธตัวเองมากกว่านะ นอกจากไอ้คิด เธอมีมากี่คนแล้วล่ะ
แยกเลยแยกเลย ปิ่นใจเย็นปิ่น
นิกนิกนิก นิก ขอคุณดูหน่อย
เจ็บโอ๊ยโอ๊ย รีบพาไปหาหมอเร็วมาช่วยกันหน่อย
ไม่ มา ไป
ขาหักต้องเข้าเฝือกเดือนหนึ่งเลยเหรอ โอเคจ้ะถ้ารู้อะไรเพิ่มรีบโทรบอกฉันเลยนะ โอ้ยตายแล้วนิกมีร้องเดี่ยวด้วยแล้วพรุ่งนี้ก็จะแสดงแล้วอะ
งั้นตัดร้องเดี่ยวของนิกออกไปก่อนไหม
ตัดไม่ได้ครับ ไม่งั้นทีมแดนเซอร์จะเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ทัน
งั้นก็ต้องหาใครมาร้องแทนนิกได้ไหมโอบ
นิกขาหัก ต้องเข้าเฝือกอย่างน้อย1 เดือน ครูคงต้องให้พักฟื้นไป คนที่จะขึ้นร้องเดี่ยวแทนนิกก็คือครูพัฒน์ ครูพัฒน์เหรอ สุดท้ายก็ดังจนได้ร้องนะแก
อ่ะไปเตรียมซ้อมกันต่อได้แล้วไป
เดี๋ยวปิ่น งานพรุ่งนี้ครูคงให้เธอขึ้นแสดงไม่ได้
ทำไมล่ะคะครู เรื่องนี้ปิ่นไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ
แต่เธอตั้งใจผลักกาย ทำไมไม่แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะ
แต่พี่กายเขาหาเรื่องปิ่นก่อน
วันก่อนเธอไม่พอใจฝ่ายแสงเธอก็หยุดร้องเพลงไปเฉยๆวันนี้เธอไม่พอใจกายเธอก็ทะเลาะกับเขา แล้วพรุ่งนี้ฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นอีก เสียใจด้วยนะปิ่น
คุณพิมพ์คะคุณพิมพ์ คุณพิมพ์คะให้โอกาสปิ่นนะคะคุณพิมพ์ คุณพิมพ์ คุณพิมพ์ ปิ่นผิดไปแล้ว ขอโอกาสปิ่นแก้ตัวนะคะ
งานนี้เป็นความฝันของคนอีกหลายคน ฉันจะไม่ยอมให้มันพังลงไปเพราะคนคนเดียวหรอกนะปิ่น ยังไงฉันก็ต้องถอดเธอออกจากการแสดงครั้งนี้
ฉันไม่มีอะไรต่อรอง เพียงจะร้องขอความเห็นใจ ฉันไม่มีหนทางอื่นที่ทำได้ เพียงให้ฉันได้พูดสักคำ หากว่าเธอจะไป มันไม่ยุติธรรมเลย หากให้คนคนหนึ่งต้องรับกรรม แต่เพียงผู้เดียว อย่าทำฉันเลยสงสารฉันบ้าง อย่าเดินแยกทางอย่าจากฉันไป ขาดเธอสักคน คงทนไม่ได้ หากเธอเห็นใจอย่าจากกันเลย
เราต้องเด็ดขาดนะพิมพ์เพื่อตัวของปิ่นเองด้วย
คุณพิมพ์
เพราะรู้มันเป็นอะไร รู้ดีจะขาดเธอไป มันหมายความถึงชีวิตเข้าใจมั้งไหม อย่าทำฉันเลยสงสารฉันบ้าง อย่าเดินแยกทางอย่าจากฉันไป ขาดเธอสักคน คงทนไม่ได้ หากเธอเห็นใจอย่าจากกันเลย หากเธอเห็นใจ อย่าจากกันเลย
ใครอยู่บนเวทีอ่ะลงไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวจะเซตฉากต่อไปแล้ว
ถ้าปิ่นไม่ได้แสดง ก็อย่าหวังว่าจะแสดงกันเลย
แกส่งคนไปจัดการไอ้พันแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับพ่อ พ่อครับ แล้วเรื่องที่หัวหินเนี่ย พ่อจะจัดการยังไงครับ
ฉันส่งคนไปล่าตัวไอ้สมบูรณ์ แล้วก็ให้คนไปขู่เมียมันไว้แล้ว มันคงไม่กล้าพูดอะไรหรอก
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ครูพัฒน์นั่นน่ะ มันรู้เรื่องอะไรมาบ้าง
ถึงรู้มันก็อยู่ได้อีกไม่นาน ไม่ต้องห่วง
อุ้ย ป้ายใหญ่กว่าปีที่แล้วอีกเนอะพิมพ์ ว่าแต่ มันไม่มืดไปหน่อยเหรอคะคุณจ๊ะ
อ๋อ เรายังไม่ได้เปิดไฟครับเดี๋ยวเวลาแสดงจริงเนี่ยเราจะเปิดไฟจากข้างในครับแล้วป้ายเนี่ยจะค่อยๆไหลลงมาจากข้างบนครับ
งั้นลองซ้อมคิวกันดูเลยดีไหมคะ
อ๋อครับครับอ่ะเอาป้ายขึ้นแล้วเดี๋ยวเตรียมซ้อมคิวเลยไป
ครับ เดี๋ยวลองเอาป้ายขึ้นดูเลยนะครับ
โอ้ ป้ายใหญ่ขนาดนี้จะบังความหล่อผมไหมเนี่ย
วันนี้ทุกคนเก่งมากนะครับ เรากลับบ้านไปพักผ่อนนะพรุ่งนี้วันจริงขอเช้าหน่อยแล้วกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว
ระวังตัวนะ take care
นี่ประชุมต่อป่ะ
จ้ะ
ต้องมีบัตรผ่านถึงเข้าประตูได้อย่างนั้นเหรอ งั้นแกก็ไปหาฉันสิ รู้ไหมฉันเป็นใคร
ผมให้เข้าไปไม่ได้จริงๆครับถ้าไม่มีบัตรผ่าน
นี่
บัตรอยู่นี่ค่ะ
งั้นเชิญครับ
เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
เขาไล่ปิ่นจากโชว์ คุณพิมพ์ทำลายโอกาสของปิ่นก่อน ปิ่นก็จะทำลายเขาเหมือนกัน
เธอเนี่ย มันไม่ยอมให้ใครดีกว่าตัวเองจริงๆนะ แต่ฉันก็ชอบเธอตรงนี้แหละ ถึงไหนแล้วเร็วๆสิ
ปิ่นเจ็บมือหมดแล้วค่ะไขอะไรไขไม่ออกมากแข็งมากเลยค่ะ
โอ๊ยนี่ฉันฟังเธอไม่รู้เรื่องเลย
ปิ่นบอกว่าปิ่นละเจ็บมือไปหมดแล้วน็อตมันแข็งมากไขเท่าไหร่ไขไม่ออกนี่คุณวิทย์ถ้าวันจริงปิ่นทำคนเดียวปิ่นทำไม่ไหวนะคะ
เฮ้ย ถอยไป